เมื่อคุณโตคุณจะรู้จักและเข้าใจชีวิตมากขึ้นโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ 1ชีวิตเราก็เหมือนท้องฟ้าไม่เคยเหมือนกันสักวัน บางวันสว่าง บางวันมืดครึ้ม บางวันสดใส เพราะฉะนั้นเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ 2. ไม่มีใครอยู่กับเราตลอดไป มีพบเพื่อที่จะรอวันพลัดพรากจาก 3. รักตัวเองให้มาก เพราะว่าไม่มีใครช่วยเราได้ เมื่อเราเจอปัญหาและอุปสรรคใดๆ มีแต่ตัวเราเองเท่านั้นที่จะนำพาตัวเราเองก้าวข้ามสิ่งนั้นไป 4. ชีวิตของคนเรามันยาวไกลเกินกว่าจะยอมแพ้อะไรง่ายๆ พักได้ เหนื่อยได้ ท้อได้ แต่ก็ต้องกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม 5. ลงมือทำอาจจะมีโอกาสที่ล้มเหลว แต่ถ้าเกิดว่าไม่ลงมือทำมีโอกาสล้มเหลวแน่นอน 6. รักษามิตรภาพไว้อย่างมากมาย แต่คนสุดท้ายอาจจะสูญเสียความเป็นมิตรภาพด้วยการให้ยืมเงิน 7. เราทุกคนล้วนเคยแต่เป็นผู้ร้ายในเรื่องเล่าของใครบางคนเสมอ 8. ไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูที่ถาวร 9. ยิ่งอายุมากขึ้น เราล้วนแต่ไม่ต้องการความสุขที่ยิ่งใหญ่ ความปรารถนาของเราก็คือความสุขเล็กๆ น้อยๆ เพียงแค่ได้นอนเต็มอิ่ม และได้นอนแบบสบายใจก็พอ 10. ในชีวิตของเราที่ลำบากที่สุด จะได้รู้ว่าใครคือมิตรแท้ ใครคือมิตรเทียม ใครควรที่จะคบ และใครควรที่จะเลิกคบ ใครควรที่จะไปต่อ หรือใครควรที่จะหยุดคบนั่นเอง นี่แหละครับชีวิตเรามีเท่านี้เอง จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ